ตามเงินเพื่อนครับไม่ต้องเหนื่อยต่อไปครับด้วยแอปขุนทองครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับแอปหนึ่งนะครับที่เรียกว่าแอปขุนทองนะครับซึ่งจะเป็นแอปหนึ่งที่อยู่ใน ไลน์ นะครับ แบบนี้เลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปที่ ไลน์ ของเรานะครับ แล้วก็ search คำว่า ขุนทองนะครับ ขุนทองก็จะเป็นแอปตรงนี้นะครับขุนทองนะครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปครับผม ก็กดแชทกับเขานะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันก็คือสอนใช้ขุนทองหน่อยนะครับ ก็คือเริ่มใหม่เลยนะครับเปิดปุ๊บเขาก็จะขึ้นว่าแบบนี้นะครับให้ ลงมานะครับแล้วก็อ่านทุกอันนะครับแล้วก็กด allow ครับก็คือเป็นการยอมรับเงื่อนไขต่างๆของเขานะครับ แต่แล้วพวกเขาก็จะเชื่อมไปนะครับแบบนี้นะครับ โอเคก็คือเราจะลองใช้ขุนทองนะครับเข้ามาในกลุ่มไลน์ก่อนนะครับโอเค invite ขุนทองก็คือเริ่มต้นใช้งานขุนทองนะครับ โอเคตั้งค่าบัญชีรับจ่ายนะครับ เชื่อมต่อกับแอปกสิกรไทยนะครับ ปึ๊บแล้วก็เชื่อมต่อบัญชีกสิกรไทย กดอนุญาตไปนะครับ ใส่รหัสครับ ยอมรับนะข้อตกลงนะครับกดยอมรับครับ เลือกบัญชีครับแล้วก็กดต่อไปครับ โอเคยืนยันครับ กลับไปที่ขุนทองครับ โอเคก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ใช้แอปขุนทองได้แล้วนะครับก็คือเราไปสร้างกลุ่มไลน์ก่อนนะคือเดี๋ยวแอปสร้างกลุ่มไลน์ก่อน นะครับ ก็กดบวกนะครับแล้วก็ create a group นะครับ next ครับ เก็บตังค์ นะครับแล้วก็กด create ครับผม ปึ๊บ แล้วก็เราก็เพิ่มขุนทองเข้ามายังไงเนี่ย <laughs> invite นะครับ ขุนทอง เพิ่มขุนทองเข้ามาครับ invite เข้ามาเลยแล้วก็ invite อย่างนี้นะครับ ปึ๊บโอเค ขุนทองนะครับสร้างกดขุนทองสุดมาครับแล้วก็ หรือว่าพิมพ์คำว่าขุนทองแบบนี้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็สร้างบิลนะครับ อาจจะใช้วิธีการหารและเรียกเก็บนะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้ปุ๊บ สมาชิกนะครับทุกคนในกลุ่มนะครับเสร็จปุ๊บเราก็กดต่อไปครับผม ยอดบิลรวมชื่อบิล กินข้าว บิลรวม2 บาทโอเคคนละ1 บาทนะครับหารกัน นะครับกดเพิ่มนะครับแล้วก็ใช้เป็นบัญชีรับเงินนะครับก็คือของผมนะครับ ปึ๊บ โอเคแล้วก็กดต่อไปครับ ก็ลงมานะครับ ยอมรับแล้วก็กดยอมรับอีกทีนึงครับ นี่เป็นบัญชีของผมเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดบันทึกนะครับ เป็นบัญชีรับเงินของผมเป็นคนรับเงินนะครับเสร็จปุ๊บเราก็ส่งบิลเข้ากลุ่มครับ ผมก็จะกดจ่ายเงินตรงนี้นะครับ แล้วอันนี้ผมก็กดจ่ายเงินเลยว่าผมอยู่ในบัญชีนี้นะครับเป็นผมด้วยนะครับแล้วก็กดจ่ายเงินครับ ผมบิลไม่ต้องจ่าย โอเคนะครับเสร็จแล้วก็ดูว่าใครจ่ายบ้างแล้วโอเค ผมจ่ายแล้วอันนี้ยังไม่จ่ายนะครับแล้วก็กลับสู่แชทครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานแอปขุนทองได้แล้วครับก็คือใช้ประมาณนี้นะครับในการเรียกเก็บเงินนะครับ ของเพื่อนๆของเรานะครับจริงๆมันมีหลายๆฟังก์ชันที่น่าสนใจเกี่ยวกับแอปขุนทองนะครับเราสามารถที่จะไปลองเล่นได้นะครับหรือว่าชอบแบบไหนแล้วก็สามารถที่จะมารีวิวได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับสำหรับทุกคนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ